สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับครูน้ำมนต์คนบ้านๆนะคะ เอาละวันนี้ครูจะพามาเรียนเรื่องส่วนกลับของเศษส่วน ส่วนกลับของเศษส่วน แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงส่วนกลับของเศษส่วนเนี่ยนะคะ เรามาดูเศษ2ส่วน2นักเรียนสังเกตไหมคะเศษ2ส่วน2ตัวเศษกับตัวส่วนจะมีค่าเท่ากัน เรียนดูนะเศษ2ส่วน2เนี่ย เราจะนำตัวเศษคือ2แล้วหารด้วยตัวส่วน ตัวเศษก็คือตัวข้างบนเนี่ยตรงนี้เป็นเศษ อันนี้เป็นส่วน แล้วนำตัวเศษหารด้วยตัวส่วน2หาร2ได้กี่ครั้ง1ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเศษ2ส่วน2จึงเท่ากับ1อันนี้เราเรียนมานานแล้ว ถ้าตัวเศษและตัวส่วนมีค่าเท่ากัน มันจะมีค่าเท่ากับ1เดี๋ยวครูเดินไปหยิบปากกาแป๊บตามไม่ผิด เอานะคะ เศษส่วนที่เท่ากันเพราะฉะนั้นเศษ7ส่วน7ก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่คะ1เศษ11ส่วน11ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ1เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเศษ100ส่วน100ล่ะ เหมือนกันค่ะก็เท่ากับ1นะคะ นี่นักเรียนมาดูตรงนี้เราตัดไป เรามาที่ตัวนี้ เศษ4ส่วน9คูณกับเศษ9ส่วน4เรามีความรู้แล้วว่าการหาเศษส่วนคูณเศษส่วนเนี่ย เราหาได้อย่างไร เรานำตัวเศษคูณกับตัวเศษ9คูณ4ได้36ส่วนนำตัวส่วนคูณกับตัวส่วนคำอะไรคะ36เพราะนั้นเห็นไหมคะตัวเศษ36ตัวส่วน36มีค่าเท่าไหร่มีค่าเท่ากับ1ดังนั้นเราสามารถสรุปได้ว่าเศษ4ส่วน9คูณเศษ9ส่วน4เท่ากับ1เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เช่นกัน เวลาเราหาคำตอบเราก็นำเศษคูณเศษ7 3 21เก่งมากค่ะ นำส่วนคูณส่วน3คูณ7ได้21เห็นไหมคะเศษส่วนเศษมีค่าเท่ากับส่วนจึงมีค่าเท่ากับ1ดังนั้นสรุปได้ว่าเศษ7ส่วน3คูณเศษ3ส่วน7จึงเท่ากับ1เช่นเดียวกัน นักเรียนเราจะกลับไปที่ส่วนกลับของเศษส่วนแล้วนะ นักเรียนรู้ไหมว่าการที่เศษส่วน คูณกันแบบนี้คือเศษ4ส่วน9คูณเศษ9ส่วน4แล้วได้1เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นส่วนกลับของกันและกัน เช่น ถามว่าเศษ4ส่วน9เป็นส่วนกลับของอะไรก็ต้องเป็นส่วนกลับของเศษ9ส่วน4เพราะเศษ9ส่วน4คูณกับเศษ4ส่วน9ได้1ใช่ไหมคะเพราะนั้นเศษ3ส่วน7จึงเป็นส่วนกลับของเศษ7ส่วน3เพราะเศษ3ส่วน7นำมาคูณกับเศษ7ส่วน3ก็ได้อะไรลูก1เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นง่ายแล้วทีนี้เศษ6ส่วน5ก็เป็นส่วนกลับของเศษ5ส่วน6เศษ11ส่วน10ก็เป็นส่วนกลับของเศษ10ส่วน11เข้าใจไหมคะไม่เข้าใจ นะเดี๋ยวเข้าใจเองเนาะ <laughs> นี่แหละหรือเราทางกลับกันเราพูดใหม่ได้ว่าเศษ9ส่วน4เป็นส่วนกลับของเศษ4ส่วน9เราย้อนกลับไปเนี่ยเราย้อนไปเศษ7ส่วน3เป็นส่วนกลับของเศษ3ส่วน7เศษ5ส่วน6เป็นส่วนกลับของเศษ6ส่วน5เศษ10ส่วน11เป็นส่วนกลับของ เศษ11ส่วน10ครูพูดถูกไหมโอเคทีนี้มาที่นี่ เรามาดูกัน อยากรู้ว่า8เป็นส่วนกลับของอะไรเอ่ย วิธีคิดวิธีนะคะ วิธีคิดเราต้องทำ8ให้อยู่ในรูปเศษส่วนก่อน8เป็นจำนวนนับใช่ไหมเป็นจำนวนเต็มเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้โดยการเติมส่วน1เข้าไป เพราะนั้นนักเรียนเห็นไหมเศษ8ส่วน1นักเรียนเห็นอะไรยัง เพราะนั้นส่วนกลับเศษ8ส่วน1เนี่ยจะเป็นส่วนกลับของเศษ1ส่วน8ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ เดี๋ยวหาของลบก่อน คืออะไรคะของเศษ1ส่วน8ถ้าภาษาบ้านๆเราเลยจำไว้นะคะว่าถ้าเป็นจำนวนนับเนี่ย ส่วนกลับของมันก็คือเศษ1ส่วน6เศษ1ส่วน6เป็นส่วนกลับของ6หรือ6เป็นส่วนกลับของเศษ1ส่วน6แต่ถ้ามันเป็นเศษ1ส่วน7ไม่ยาก เศษ1ส่วน7เนี่ยเป็นส่วนกลับของเศษ7ส่วน1ถูกไหมลูกหรือเศษ1ส่วน7เป็นส่วนกลับของ7เช่นเดียวกัน เข้าใจไหมลูก ที่อธิบายมาทั้งหมด ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวคุณครูจะส่งโปรเจกต์14ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะนั้นเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วเนี่ยอย่าลืมทำแบบทดสอบที่17นะคะเรื่องส่วนกลับของเศษส่วนจำนวน10ข้อรวมทั้งแบบฝึกการบวกอีก5ข้อค่ะ คำคมสำหรับวันนี้นะคะรากฐานของตึกคืออิฐรากฐานของชีวิตคือการศึกษาดังนั้นนักเรียนต้องตั้งใจเรียนนะคะเพื่อให้รากฐานชีวิตเราแข็งแรงเหมือนรากแก้วของต้นไทรต้นโพใหญ่ๆค่ะ สุดท้ายนี้ครูฝากไว้นะคะว่ากินขอโทษรีบพูดเหนื่อย กินร้อนช้อนตัวเองใส่แมสล้างมือบ่อยๆการ์ดไม่ตกนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าเกิดนักเรียนเข้ามาดูถึง130คนสวัสดีค่ะจากครูน้ำมนต์คนบ้านๆค่ะ